สวัสดีเจ้าพบกับช่องสาริกา ชาแนลนะเจ้า วันนี้แอสาริกาจะปามาแอลโป่งน้ำฮ้อนนะเจ้าอยู่อำเภอแม่จันนะเจ้า บ่อต้มไข่นะเจ้า มีกลิ่นกำมะถันขึ้นมาเลยนะเจ้า บรรยากาศร่มรื่นดีนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้าความสูงของน้ำนะพุนะเจ้า โอ้ ว้าน้ำฮ้อนขนาดเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า น้ำจะมีกลิ่นของกำมะถันนะนะเจ้าทุกคน สามารถลงไปแจ่เท้าได้นะเจ้า ลงไปแจ่ตัวได้นะเจ้า นี่นะเจ้า นี่ก็มีคน ลงไปแช่เท้านะเจ้า แอสริกายืนอยู่ตรงนี้ก็จะมีความร้อนขึ้นมากระทบตัวนะเจ้า บ่อนี่จะฮ้อนขนาดไหนนะเจ้าสามารถต้มไข่ได้นะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า
สองเรื่อง
อันนี้เราจะต้มไข่นกนะเจ้า ต้มไข่นกกระทานะเจ้า ดูน้ำเดือดนะเจ้าทุกคน
ลองจูงคอห่อนห่อน
ขั้นทากุนกุนนะท่าน
哦，那
อ๋อ เสาผู้เสาเนี่ยท่าน
哦，这里拿这都烧啊。
อ๋อ 对对ทากุนนะ
ที่ตั้งไว้ก่อน ข้างล่างเนี่ยนะครับ
นี่เปิ่นจะมีป้ายบอกเวลาต้มกี่นาทีนาทีนะเจ้าทุกคน ต้องขึ้นไปนะเจ้า อึ๊บ อืม บ่อนี้สามารถต้มหน่อไม้ได้นะเจ้าทุกคน
แล้วก็มีคนมาหาลูก
นี่นะเจ้า
แล้วก็มีคนมาหาลูกไม่ใช่ ไหนไปไหนอ่ะ ยายก็พยายามใส่มันก็เจ็บเท้าเจ็บ
บ่อต้มหน่อไม้อุณหภูมิที่หกสิบถึงเจ็ดสิบองศานะเจ้า
นี่มีหน่อด้วยเหรอยาย
เวลา ระยะเวลาการต้มซาว ซาวสี่ชั่วโมง อันนี้คือบ่อปลานะเจ้า สามารถให้อาหารปลาได้นะเจ้าทุกคน
ยายก็มีแค่นี้ค่อยๆ
บรรยากาศร่มรื่นดีขนาดนะเจ้าทุกคน
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเหรอ
ไม่ได้ใส่รองเท้า
ไปไปไป
อันนี้คือหุ่นปั้นนะเจ้าทุกคน
ใช่พี่จริง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ้า ครบเจ็ดนาทีแล้วนะเจ้า นี่นะเจ้าไข่ต้มเจ็ดนาทีนะเจ้าทุกคน เก็บพอเราไป
อยู่ในตู้เย็น
ไข่กา พ่อนะจ๊ะ นี่นะเจ้าไข่ต้มเจ็ดนาที
เออ สุกเลย
อืม สุกเลยนะเจ้า ฮ้อนบ่ฮ้อนนะเจ้าทุกคน อันนี้ตีแช่เท้านะเจ้า
เออ
你放久久就不烧了的，刚才是上又烧，放下去又烧又上来，放久久你哪有你？
อืม จิ๋วจิ๋วก็บ่คือขี้
จิ๋วๆแล้วโซแล้วล่ะ
没有啦，
เนี่ย
刚才我放下去也是好像你这样很烧拿上来，然后再放啊，这样没有
โอ้
没有 feeling 啊。
จิ๋วบ่ส่วน แขนเต็ม
เออแต่พี่
อันนี้ 就是
เอาลูกแก่ไปต้อง
รถน้ำเพอ น้ำเพอ
เออ
ปุ่นเหรอ เจนานๆมันเจ้าว่า มันเจ
นานเลยกันเลยนี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้วนะเนี่ย
เออ
สามสามโมงสามห้าโอเค
โอ้ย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 
มันจะคล้ายๆมึนๆเนอะอย่างนั้นฮะ
อืมนี่ก็แฟบอะไร
เออ
มันเป็นแก๊สไง
โอ้ห่อนเกิน นี่นั่งอย่างนี้ครึ่งชั่วโมงนั่งอย่างนี้เลย
ก็มือ เจ๋ก็มือ
โอ้เจ๋ถึงตัวนึงเจ๋เฮ้ย
แฮะมือยังฮ้อนตีนยังฮ้อน
เย็นมาเลย
ดิ
มือหมูซึกแล้วนี่
เออ ฮ้อนอยู่แต่มันมาฮ้อนต่อตีนไง
เอ้ย ตีนขึ้น หกสิบน่ะอุณหภูมิ หกสิบซีซีนี่ เอาเดี๋ยวจะไปแวะไหนเหรอ
เอาคืนนี่เนี่ย
เออไปซื้อหมูอย่าเอาอย่างมือเหรอ
มีหมูอยู่เลย
ไป
นี่ลูกนี่ไปนี่ปากกลางนี่
โอ้ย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 
เจ๋มือมือให้มันหายนะ ไปบอกให้มันแจกขามันนั่น
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะเจ้าทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า